สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปรวบรวมทุกประเด็นนะครับหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์คอมมิวนิตี้ชิลด์นะครับเอาชนะแมนซิตี้ได้รวมไปถึงปรีวิวอุ่นเครื่องสตาร์บูกคืนนี้กันหน่อยว่าใครจะได้ลงเล่นกันบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ Suzuki XL เจ็ด Think XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครครับรถยนต์ Dynamic Crossover คันนี้มาพร้อมกับสีใหม่สี Two Tone ทำให้มั่นใจได้ตลอดการเดินทางมีทั้งกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็กล้อง มองหลังด้วยนะครับแล้วก็ความคล่องตัวขับขี่สมรรถนะยอดเยี่ยมลุยได้ทุกพื้นที่สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับรวมไปถึง Singha World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายใครสนใจไปกดติดตามในเพจของ Singha World of Football ก่อนได้เลยเดี๋ยวมีกิจกรรมร่วมกับทางช่องโคตรแอ็คด้วยแน่นอนนะครับรวมไปถึงเจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีร้านขายยาทั่วไปก็มีนะครับเช่นเดียวกับยาท่าตาจอมทองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพสามารถสั่งซื้อกันเข้าไปได้เลยแบบออนไลน์นะครับ มาดูกันที่ข่าวสารวันนี้ครับไล่เรียงกันไป เริ่มต้นผมขอไปดูพาเพื่อนๆไปดูประมวลภาพกันก่อนนะกับการคว้าแชมป์ Community อ่า Community Shield สมัยที่ สิบหก แล้วก็เป็นสมัยแรกของเจอร์เก้นคล็อปด้วยตั้งแต่คล็อปมาอยู่กับทีมเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสได้มา ชิง Community Shield เนี่ยสองที แพ้จุดโทษอาร์เซนอลแพ้จุดโทษแมนซิตี้ปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ฮะ อ่ะมาดูภาพบรรยากาศตอนที่ฉลองนะเมื่อวานนี้ชนะ สามหนึ่ง ผมว่าหลายๆคนคง คงรู้ผลการแข่งขันรู้ไปแล้วล่ะว่าใครยิงไม่ใครยิงไปใครยิงบ้างนะแมนซิตี้ใครยิงเพราะว่า จริงๆอ่ะไปดูย้อนหลังได้แล้วกันมีไลฟ์สดหลังเกมเมื่อคืนก็พูดถึงรายละเอียดในเกมแบบจัดเต็มไปแล้ว นะครับ อ่ะแต่อันนี้เราจะมาเก็บตกสีสันอื่นๆนะเป็นภาพฉลองนี่ สวยงามครับ แต่ละคนได้ถือถ้วยกันคนละทีสองทีเนี่ยนี่ สีสันยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอาเดียนพร้อมกับ ผ้าขนหนูสีเหลืองของเขานะฮะที่หลายๆคนน่าจะจำกันได้ว่าเขาเป็นคนเล่นของคนหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> อาเดียนเนี่ย นะเมื่อคืนอาจจะมี พลาดที่ลูกที่เสียประตูด้วยแต่ว่าโดยภาพรวมก็ช่วยเซฟเยอะเหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีดวงถูกโฉลกเวลาเล่นบอลนัดเดียวที่ได้ลุ้นแชมป์อ่ะเหมือนตอนได้ซูเปอร์คัพอาเดียนก็มีส่วน เช่นเดียวกันกับเกมนี้นี่ฮะ ก็มีแบ่งกลุ่มกันถ่ายรูป หลายๆแบบหลายๆมุมนี่มีทีมงานครับ ทีมงานก็มาถ่ายรูปกับนักเตะด้วยนะเพราะยังไงจริงๆต้องบอกว่าต้องให้เครดิตทีมงานทุกคนด้วยของลิเวอร์พูลนะครับ นี่เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชของคล็อป อ่ะทีนี้ฮะมาดูนูนเยสโพสต์กันบ้างนูนเยสโพสต์ภาพนี้ครับแล้วก็พร้อมกับแคปชั่นว่า give me that shield นะเมื่อวานนี้ทำประตูได้ด้วยนะ เอาโล่นี้มาให้ฉันนะแล้วก็มีอาเดียนมาคอมเมนต์และที่สำคัญไฮไลท์คือหลุยส์โซเลสครับมาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกับดาร์วินนูนเยสด้วยนะนี่ หนึ่งในรุ่นพี่ที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูลมาก่อนนะออกมาแสดงความยินดีกับรุ่นน้องแล้วก็บอกว่า นี่นี่คือประตูแรกนะโพสต์อีกด้วยนี่คือประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็น เป็นรางวัลถ้วยรางวัลใบแรกด้วย นะครับ อ่ะก็ยินดีกับนูนเยสด้วยเมื่อคืนนี้ที่สามารถ ปลดล็อกประตูของตัวเองได้ทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับคล็อปเนี่ยก็ออกมาพูดนะฮะ ถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมนี้อ่ะ คล็อปพูดถึงดาร์วินนูนเยสฮะว่านี่ฮะมันเป็น เขาลงมาในช่วงครึ่งหลังแล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างในเกมได้มีส่วนร่วมนะ ถือว่าก็ลบคำสบประมาทของคู่ต่อสู้ได้ นักเตะต้องใช้เวลาในการแบบเรียกฟิตนิดนึงอ่ะร่างกายนักเตะตอน เริ่มต้น pre-season เนี่ยเนี่ยมันชอบมีพวกคนมาลงมาล้อเนี่ยคล็อปบอกว่าอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติแต่เพียงแค่ว่าเอาความจริงแล้วอ่ะ ใครจะไปตัดสินนักเตะที่แบบเพิ่งซ้อมได้สามวันตอนแรกถูกไหมแล้วดูตอนนี้ดิความฟิตของนูนเยสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่านักเตะทุกคนต้องการพลังงานบวก นั่นคือการมีส่วนร่วมกับประตูและผมคิดว่าวันนี้ดาร์วินนูนเยสเนี่ยทำได้ดีมากๆ ต่อให้ไม่นับรวมลูก สามหนึ่ง ที่มงปิดกล่องเนี่ย เอาแค่ส่วนร่วมก่อนนะเนี่ยนูนเยสก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็น ลูกเรียกจุดโทษจำได้ไหมครับ ลูกนั้นคล็อปก็อธิบายให้ฟังว่ามันตั้งแต่ set up อะนูนเยสออกบอลให้ซาร่าก่อนแล้วซาร่า cross กลับไปให้ ใช่ไหม cross กลับไปให้นูนเยสโขกเนี่ย แล้วก็เป็นแฮนด์บอลเนี่ย อันนั้นก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วอันหนึ่งเรียกจุดโทษสองมีตั้งแต่ตอนลงมาแรกๆแล้วก็มีหลุดเดี่ยวนะหาพื้นที่วิ่งสอดทะลุช่องเฮนโดจ่าย แล้วก็หลุด ยิงไปติดเซฟของเอเดอร์ซอนโมราเอสอีก ส่วนประตูที่ทำได้เนี่ยโอ้มันเป็นเหมือนของแถมอะ ของแถมที่ดีมากๆนะ ผมยินดีกับเขาด้วยจริงๆคุณจะเห็นสีหน้าของเขา เห็นสีหน้าของเพื่อนร่วมทีมว่า happy กับเขาขนาดไหนซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆหลังจากนักเตะเพิ่ง ย้ายมาอยู่กับทีมได้ไม่นานแต่แบบมันมีปฏิกิริยาเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เจนเขาบอกว่าผมชอบ ใน set line-up ชุดแรกมากๆนะมีการ เล่นที่ยอดเยี่ยมคุมเกมนะคล็อปเน้นคำว่าแบบออกสตาร์ทได้เร็วคุมเกมแมนซิตี้ได้ด้วยอยู่ช่วงหนึ่ง เขาบอกว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องดีแน่ถ้าเกิดว่าคุณไปปล่อยให้แมนซิตี้ครองเกมได้คุณจะเจอกับการยากลำบากได้ดังนั้นคุณก็ต้องพยายามครองเกมของตัวเองให้ได้แล้วก็พยายาม เวลาทุกครั้งที่แมนซิตี้ได้บอลต้องพยายามไม่ให้แมนซิตี้มาถึงหน้าปากกรอบตัวเองหรือมีโอกาสส่องได้นะครับ ขณะที่ตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปนะครับพวกคาวาโยเคอร์ติสโจนเอเลียตเกอิต้าพวกนี้คล็อปก็บอกว่า ทุกๆคนทำได้ดีลงไปสร้างความแตกต่างได้เหมือนกันพวกสำรองที่ลงช่วงท้ายๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้สำหรับวันนี้ก็คือเด็กๆของผมพร้อมแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะพยายามซ้อมกันต่อ นะเพราะว่าโปรแกรม pre-season เราก็เพิ่มไปอีกนัดหนึ่งด้วย นะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเตะกับสตาร์บูกสตาร์บูกใช่ไหมฮะคืนนี้เตะสตาร์บูกแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอฟูลแลมวันเสาร์วันอาทิตย์ลิเวอร์พูลมีอุ่นเครื่องภายในปิดอีกอันหนึ่งเหมือนกับแบ่งเป็นสองเซตให้เล่นเป็นคู่ขนานเรียกฟิตเรียก แก้ไขในจุดที่ยังต้องแก้ไข เพิ่มเติมในจุดที่ยังต้องเพิ่มเติม นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่คล็อปพยายามสื่อว่า เราต้องทำงานในสนามซ้อมแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องเท่านั้นด้วยตัวสำรองถึงจะได้ลงเล่นแล้วก็ได้เข้าใจแท็กติกตามไปด้วยนะครับ โอเคทีนี้ครับมาดูในมุมมองของสื่อกันบ้างคิดว่า นักเตะลิเวอร์พูลได้เรตติ้งกันเท่าไหร่บ้างนะครับเมื่อวานนี้ในในหลังเกมของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็โหวตให้ซาร่าเป็น Man of the Match กัน แต่ว่าทางดิจิทัลฟิลเนี่ยเขาให้เป็นเตียโก้คันทาร่านะซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เล่นโอ้คุมจังหวะได้อย่างเนียนกริบเลย อาเดียนครับได้หกแต้มนะฮะอาโนได้แปด มาติปแปดฟันได้แปดโรเบอร์สันเจ็ดนะครับ ฟาบินโญ่แปดแล้วก็นี่ฮะเตียโก้คันทาร่าเก้าครับ เล่นได้อย่างสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วก็เฮนโดเจ็ดโมซาร่าเก้า ลุยดิอาร์เจ็ดโรเบโตฟิมิโนเจ็ดแล้วก็สำรองครับดาวินนูเยสได้เก้าครับเปิดตัวได้ดีมิลเนอร์เจ็ดฮาวิเลียเจ็ดนาบีเกตาเจ็ด คาวิโยกับเคอร์ติโจนลงมาน้อยไปก็เลยยังไม่มีคะแนนส่วนเจงคอปได้แปด นะครับ อ่ะเพื่อนๆคิดว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ก็ควรได้มากสุดก็ลองพิมพ์กันเข้ามา มาดูสีสันอันนี้กันดีกว่านะฮะ เมื่อวานนี้มีช็อตหนึ่งที่โอเขาตัดกันเป็นมีมเลยฮะแบบว่าเตียโก้คันตาร่าครับ หลอก โรดี้หัวทิ่มไปหนึ่งทีฮะแล้วก็หลังจากนั้นม้วนกลับมา หลอกเดอะบอยแล้วก็แต่งหลอก โรดี้อีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าเล่นโรดี้ซะหัวปั่นเลยครับ พลิ้วไหวเหลือเกิน สำหรับเตียโก้คันตาร่า มาดูสีสันอันนี้ดีกว่านะครับนี่มีแฟนบอลท่านหนึ่งฮะเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็เขาสักเป็นรูปเจอร์เก้นคล็อปที่น่องเห็นไหมเห็นดำๆที่น่องเขาไหม อันนั้นเรามุมนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นรูปภาพอีกทีหนึ่งนะเขาให้คล็อปเซ็นให้ อ่าเขาบอกคล็อปช่วยเซ็นตรงนี้ให้หน่อย นะเดี๋ยวเผื่อผมจะเอาไปสักเป็นลายเซ็นคุณต่อด้วยนะ แล้วก็ขอคล็อปถ่ายรูปอ่ะคล็อป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นี่เรียบร้อยอ่ะภาพที่ออกมาคือภาพนี้อ่าเราจะได้เห็นกันแบบชัดๆเต็มๆนะครับ แชะนี่เป็นภาพเจอร์เก้นคล็อปบวกกับ ลายเซ็นเจอร์เก้นคล็อปที่เพิ่งเซ็นไปไม่รู้ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ฮะพ่อหนุ่มคนนี้จะ ไป ให้ร้านสักเพิ่มไหม อ่าถ้าเป็นผมผมให้ร้านไปสักทับลายเซ็นที่คล็อปเซ็นเลยนะ เออจะได้แบบ ครบสมบูรณ์แบบ สุดยอดจริงๆครับ ทีนี้ค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆลิเวอร์พูลของเราครับจะเจอกับสตาร์บรูกทีมจากฝรั่งเศสนะครับในเวลา ตีหนึ่งครึ่ง ซึ่งเท่าที่เช็คดูไม่มีถ่ายทอดสดในไทย นะ แอล เอฟ ซี ที วี Go มีฮะดังนั้นใครที่สมัคร แอล เอฟ ซี ที วี Go ของเว็บทางการลิเวอร์พูลไว้ก็คงจะดูได้ตามปกติส่วนคนที่ไม่ได้สมัครหรืออะไรก็ตามก็คงจะต้องใช้ความสามารถส่วนบุคคลในการหาลิงก์ดูกันเองนะครับ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดในวันนี้เนี่ยแน่นอนคงไม่ได้ ซับซ้อนอะไร ก็ใครก็ตามที่ไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริง ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกม Community Shield มีโอกาสได้เป็นตัวจริงในเกมนี้นี่คือ ตรรกะหรือว่า แนวทางง่ายๆเลยผู้รักษาประตูครับฮาวิเดวิสนะครับเพราะว่าอาริซงเบเกอร์กับเคเลเฮอร์ก็ยังไม่ว่างอ่ายังไม่ฟิตนะแล้วก็ ในส่วนของอาร์เดียนก็ลงเล่นไปแล้วไงดังนั้นน่าจะเป็นฮาวิเดวิสนะครับดาวรุ่งได้ลงเล่นเฝ้าเสาคู่เซนเตอร์เนี่ยโกเมสโกนาเต้แล้วก็สามมิดฟิลด์ครับ อ่าขอขออภัยแบ็กซ้ายขวาก่อนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์กับมาบายานะครับ อืมตรงนี้ เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูภาพฉลองจะเห็น คอตตาซิมิการ์ก็ มาฉลองกับเพื่อนๆด้วยนะไม่รู้ว่าอาการฟกช้ำของเขาเนี่ยหายยังถ้าซิมิการ์หายทันเนี่ย เจมส์มิลเนอร์ก็จะโยกมาเล่นแบ็คขวาแล้วก็ ซิมิการ์ ก็จะไปเล่นแบ็คซ้ายแต่ถ้าซิมิการ์ไม่ทันมิลเนอร์ก็ต้องเล่นซ้ายนี่แหละแล้วก็มาบายาเล่นขวาก็จะเป็นเซตคล้ายๆกับเกมที่เจอกับเรดบูลซาบวกเลยเนาะ ที่เราแพ้ ศูนย์หนึ่ง ก็คือสำรองจะได้รับโอกาสลงเล่นได้เกมได้แมตช์ฟิตเนสเพิ่มเติมนี่แหละ เคอร์ติสโจนบาเชตบาสเตติกนะครับแล้วก็เกอิต้าเล่นเป็นสามมิดฟิลด์ส่วนสามแนวรุกกับคาวาโยเอเลียตที่ลงมาเป็นสำรองเนี่ย ก็จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้เช่นเดียวกับนูนเยสที่ได้ลงเล่น ช่วง ตั้งแต่นาทีหกสิบเป็นต้นมาได้เล่นสามสิบนาทีเนี่ยเกมนี้อาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง เพื่อเรียกฟิตต่อแต่อาจจะเล่นสักหกสิบนาทีอะไรแบบนี้นะผมดูทรงแล้วเดี๋ยวรอติดตามดู ว่านูนเยสจะได้ลงเล่นไหม นะครับแต่ผมว่าได้ได้ตัวจริงต่อนัดนี้นะฮะเพราะนัดที่แล้วลงเล่นแค่สามสิบนาทีเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ